งัวจ้ะอยู่นี่
โอ้น้องเมียบ่อยู่
จ้า
มีแต่น้องงัวโอ้แซ่บคือกัน สู้น้องเมียได้บ่
แซ่บก็น้องเมีย
แซ่บกว่าน้องเมีย กิโลหนึงบ่ครับนี่กันเอื้อยเว้าแล้วนี่ กันเอื้อยว่าแล้วนี่เชื่อเอื้อยเลยเชื่อโลดให้เอื้อยเว้าเนาะน้องงัวนี่แซ่บกว่าน้องเมียเด้อครับ เด้อเอื้อยเพิ่นเว้า <laughs> เออ นี่ครับปลาสมเคลื่อนลำเปล่าว่านี่เนาะ
บ่สมซี่จ้ะ
โอ้ปลาสมซี่ แบบโตแบบละเอียดก็มีเด้อแบบโตเป็นโต เป็นโตนี่แซ่บครับถุงละเศร้าเนาะอืมสามถุงห้าสิบเศร้า
ตาพานะครับ
ฮะ
ยาตาพาหอยพาครับ
โอ้แนวตากผ้าหอยผ้า
ครับผม
ทักบาทแล้วเนี่ย
บ่แพงหรอกครับเก้าร้อยพันสองพันห้า
โอ้เก้าร้อยพันสองพันหาสแตนเลส
ครับผม
สแตนเลสอย่างดี
ครับปรับสูงได้ต่ำได้
ปรับสูงได้ต่ำได้
ครับ
คนหรือสแตนเลสสแตนเลส
ครับผม
คนเนี่ยปรับสูงได้ต่ำได้
แกน่ะเขาถอดได้เมื่อครับ
โอ้ผู้ขายนี่ก็ต่ำสูงได้ <laughs> ตลาดนัดวันเสาร์อำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับมื้อนี้วันเสาร์ที่หกกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับถ้าพี่น้อง เบิ่งไปเรื่อยๆเด้อ อันนี้พ่อใหญ่เว้นเด้อนี่บักโม่พ่อใหญ่เว้น
มีแห้งนะครับ วันนี้บริการทันเตทันทีครับเข้มข้นเด้อ
อ่า
สามโลร้อยสามโลร้อยครับหมูได้ปลาได้
เซาได้เซานะครับ อยากมีแห้งได้มีแห้งครับ
หมด ใหญ่เว้นหมดนี่บ่สามโลร้อย
แม่นครับหมูก็สามโลร้อยปลาก็สามโลร้อย
ปลาก็สามโลร้อย
ยังไงไก่ก็สามโลร้อย
เอาขายง่ายตัวสันนี่
เจ็บปวดได้ปวด
ไม่ต้องไปคิดยาก
สามโลร้อยครับปลาบึกก็สามโลร้อย
อยากเศร้าเศร้าเศร้าผ้าแห้งผ้าคันเดอร์
สามโลร้อยสามร้อยใหญ่แว่น
แตงโมก็มีแล้วแตงโมน้อยละสิบบาทสิบบาท
เนี่ยสวงเมื่อกี้ว่าจังหวะจังสั้นมัน
ประเภทปลาประเภทกบ
หน้าโลเย็นสบาย
ของคุณยายกับผักบักแตงโอ้ทุกมือได้ครับ
ต้องยานน้ำมันสิ
ทุกวันเสาร์
ต้องยานน้ำมันเสีย
ขายถูกๆครับ อันละสิบบาทเด้อของคุณแม่เพิ่น
ฮ้อนน่ะบ่มีเด้อ
สิบบาทเศร้าบาท
เขาบ่ได้ขายฮ้อนขายเย็น
ก็ได้ นี่บักอือปะบักอือคือเหลืองหุยๆเลยเนาะ
คันฮ้อน
เอามาเลยครับปลาแดกปลาแดก อันนี้สามสิบบาทนี่ครึ่งโลนะครับ เอาหกสิบบาทห้าสิบบาทโลหนึ่งปลาแดกเจ้าเดิมครับ ขายดีเจ้านี่เด้อตลาดนัดอำเภอโพนทองละเอียดอันนี้เป็นประเภทเอาไปตำ
ปลาร้าสับ
ปลาร้าสับเอาไปตำ
ปลาดิ้นสับ
โอปลานิ่นสับ อืม อันพวกนี้ก็คือ